เอาละครับก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวสุคุนะ6ดาวนะครับ ก็การตีครั้งแรกก็ damage 2,000 นะครับระยะ50ตี10วินะครับตีนานมากๆครับตีนานมากเลยนะครับ ถ้าได้เล่นจริงเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะผมว่าเจนอสดีกว่าเยอะเลย แต่ก็ใช้ได้นะครับเพราะ damage มันก็ คือระยะคือมันถ้าตัวประมาณนี้ครับ damage ประมาณนี้ ราคามันจะแพงกว่านี้ครับประมาณ600 700 800แต่สุคุนะก็ ราคา500นะครับ ก็คือผมพูดตามแอปที่ผมเล่นจริงไม่ทันแล้วเพราะผมพากย์เสียงทีหลังนะครับ ต่อไปเป็นท่า Strongest Curse นะครับ อัพ 1,500 damage เพิ่มมา 4,000 ได้อยู่ครับระยะเพิ่มมา5แต่ cooldown 10วิครับผม cooldown นานมาก อัพไปแล้ว ก็จะเป็นท่าการพุ่งไปแล้วก็ จะเป็น เป็นเสียงแบบ นะครับ ประมาณนั้น โอ้ เฮียโคตรง่อยเลยว่ะ ผมปั้นเวล83เลยครับเวลเยอะอยู่พอสมควร เว็บเคลียร์แล้ว ก็ตีประมาณนี้นะครับ อัพขั้นต่อไปครับ 1,500 damage เพิ่มมา 4,000 อัพ4อัพ4ซอสมันทำอะไรอยู่ โอเค รอผมในอดีต กดนะครับ กดไปแล้ว damage เพิ่มมาแล้วครับ damage 17,000นั่นแหละครับตอนนี้อยู่ที่ 4,000 17,000 damage 4,000 ก็ใช้ได้นะครับแต่มันผมว่ามันไม่ดีอะไรแบบว่า cooldown มัน10วิครับระยะแค่5เหมือนเจนอสวางขั้นหนึ่งเลย อันนี้คือยังไม่ได้อัพขั้นที่6เลยครับแต่ท่าเปลี่ยนก่อนแล้ว เป็นเหมือนเป็น bug ครับแต่ดูท่าเลยก็ได้ ก็เป็น เหมือนกลางอาณาเขตนะครับกลางอาณาเขต ประมาณนี้นะครับ damage ก็ แรงอยู่ครับราคาตอนนี้ 80,000 damage ก็อยู่ที่ 30,000นะครับ 30,000 กว่าๆเดี๋ยวผมก็ค่อยเขียน เอาไว้ให้อยู่แล้วแหละครับ แต่ตอนนี้ ผม ตัดอยู่ตอนคืนนะครับก็ขออภัยด้วยที่ผมทำให้ไม่ได้จริงๆนี่ครับ ก็อาจจะเสียง อย่างนี้แหละครับ ในขั้น8แล้วขั้น9ขั้น10มี10ขั้นนะครับตี10วิระยะ57 damage อยู่ที่ 78,000 เกือบ 80,000 นะครับ อันนี้ก็จะปรับกันนะครับและเออร์วิน เวล100ของผมกับออฟเวิร์ดเออร์เวิร์ดครับ damage อยู่ที่ 200,000 นะครับ 200,000 ระยะ 57 cooldown 10 วินะครับ damage 200,000นี่ถือว่าแรงนะครับ แรงนะครับถ้าเล่นกับ story เพราะราคามันประมาณ20,000กว่าๆนะครับ 21,000 ราคาก็เท่าลูฟี่เลยครับ ถ้าใช้ลูฟี่สุคุนะว่าลูฟี่ดีกว่า ลูฟี่มี orb นะครับ ลูฟี่ไม่มี orb เล่นไม่ได้นะครับ อย่าหาเล่นเลยลูฟี่ไม่มี orb เนี่ย ต่อไปครับวาง buff ระยะนะครับ flower มาครับ <coughs> แล้วก็ buff ระยะเลย ฟึบระยะเพิ่มมาจาก 57 เป็น 76 นะครับ โอ้ ระยะก็ไกลอยู่นะเนี่ย แต่ก็ไม่ไกลมากครับ เพราะอยู่กลางๆ ถ้าลูฟี่กับสุนะก็ยังไงก็ลูฟี่ก็ยังไกลกว่าอยู่ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าสุคุนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ แปะรูปไว้